สวัสดีครับ สำหรับในทริปนี้นะครับ เราจะมาสาธิตการทำประตูกระจกแบบที่เป็นลักษณะของบานเปลือยแบบนี้นะครับ โดยใช้โปรแกรม ArchiCAD นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวโปรแกรม ArchiCAD ขึ้นมานะครับ ตัวประตูที่เป็นลักษณะของกระจกแบบที่ขึ้นรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราสามารถดึงมาใช้งานได้จากคำสั่ง door นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับในคำสั่ง door เนี่ยนะครับ จะมีในหัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็จะมี Storefront นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของประตูประตูที่เป็นลักษณะของประตูกระจกให้เราเลือกใช้งาน ประมาณนี้นะครับ ก็เราสามารถนำประตูพวกนี้นะครับไปใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นเราจะใช้ประตูที่เป็นลักษณะของในรูปแบบนี้นะครับ มีช่องแสงทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับซึ่งประตูพวกนี้นะครับจำเป็นจะต้องตั้งค่าก่อนนำมาใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตการตั้งค่าคร่าวๆให้ดูนะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัวประตูเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องกำหนดความกว้างแล้วก็ความสูงของตัวประตูก่อนนะครับ ว่าเราอยากได้ประตูกว้างกี่เมตร แล้วก็สูงกี่เมตรนะครับ ในหัวข้อที่จำเป็นจะต้องตั้งค่านะครับ ก็มาอยู่ที่หัวข้อ Storefront Setting นะครับ หัวข้อแรกนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของตัว nominal size นะครับ nominal size and tolerance นะครับ หัวข้อตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของการบอกความกว้าง แล้วก็ความสูงของประตูโดยรวมนะครับ แต่หากเราอยากจะกำหนดว่าประตูเนี่ยมีขนาดความกว้างและสูงเท่าไหร่เฉพาะตัวบานประตูที่เราเดินเข้าไปนะครับ เราจะต้องมาทำการเลือกตรง Leaf Dimension นะครับ แล้วก็ทำการใส่ขนาดลงไปตรงนี้นะครับ อาทิเช่นประตูกว้างอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ เราก็ใส่เลข สอง ลงไปนะครับและสูงอยู่ที่ สองเมตรสิบ นะครับ สองจุดหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะครับ เราจะได้ในขนาดของตัวประตูขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนรูปแบบต่างๆ ก็จำเป็นจะต้องไปตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เมื่อเราทำการกำหนดขนาดของตัวประตูได้แล้วนะครับ แล้วก็ขนาดโดยรวมของตัวประตูได้แล้วนะครับ ให้เราทำการกด next นะครับ ไปในหัวข้อถัดมานะครับซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะของการตั้งค่าในส่วนของที่เราจะไม่เอานะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็น middle rail นะครับ คือตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่อยากได้ก็ติ๊กออกนะครับ มันก็จะทำการปิดไปนะครับ ส่วนในหัวข้อนี้นะครับ มันก็จะแบ่งเป็น ตัวที่เป็นด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็จะมีด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่า transom นะครับ ด้านบนแล้วก็จะมีซ้ายขวานะครับ ก็คือไซส์นะครับ ก็จะมีทั้งสองด้าน นะครับ ก็จะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ การตั้งขนาดนะครับ เราสามารถทำการเซตตรงขนาดตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้มันจะเป็นขนาดความกว้างของ side light นะครับ ก็คืออย่างเช่นผมบอกว่าผมใส่ไปที่ แปดสิบ เซน นะครับ มันก็จะทำการไปผลักอีกด้านหนึ่งนะครับ สังเกตว่าอีกด้านหนึ่งจะทำการผลักลงไปให้มันเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้เท่ากันนะครับ ก็คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองก็ต้องเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมใส่ขนาดเท่าเดิมนะครับ ก็คือ ห้าสิบ เซนนะครับ มันก็ทำการผลักกันไปผลักกันมาแบบนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นขนาดที่มันเหลืออยู่นะครับ ก็คือมันก็จะเป็นระยะอ่าสามเมตรตรงนี้ใช่ไหมฮะ เอ้ยสองเมตรเจ็ดสิบตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการอ่าหักลบกับขนาดของประตูนะครับ ก็จะเหลือเป็นพื้นที่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เราบอกว่าเราอยากจะแก้ไขเป็นสัก แปดสิบ เซนนะครับ แล้วเราทำการพิมพ์เลขลงไปนะครับ ตัวประตูก็ทำการผลักไอตัวประตูขนาดของตัวบานประตูลงมานะครับ นั่นทำให้ถ้าเกิดเรากลับไปดูที่หัวข้อแรกเนี่ยนะครับ ตัวประตูก็จะมีความกว้างแล้วก็ความสูงที่เล็กลงนั่นเอง นะครับ คือระยะตรงนี้ เพราะนั้นถ้าเราอยากให้ประตูอยู่ที่ขนาดสองเมตรสิบนะครับ เราใส่ตรงนี้ นะครับ มันก็จะทำการไปผลักในหัวข้อ transom เมื่อกี้นี้นะครับ ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการเซตตัวขนาดของประตู แล้วก็ขนาดของตัวช่องแสงด้านข้างและด้านบน คราวนี้นะครับมาดูเรื่องการตั้งค่าในส่วนของตัว กริดที่มันตัดมาในตัวประตูนะครับ วิธีการปิดก็สามารถเซต ตัวเลขลงไปตรงนี้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น เราอยากได้หนึ่งส่วนนะครับ อันนี้มันแบ่งเป็น หกส่วนนะฮะเนี่ยเราก็ทำการเซตลงไปนะครับ ว่าอยากได้แค่หนึ่งส่วน ตรงด้านขวาก็เซตเหลือหนึ่งส่วนเหมือนกันนะครับ transom ก็เซตหนึ่งส่วน มาให้ทำการปรับทุกอย่างให้เราตามนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สามารถกด next ไปต่อได้นะครับ ในหัวข้อถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเฟรมมันนะครับ ตัวเฟรมมันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ตัวประตูเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นกระจกเปลือยนะครับ ก็คือมันยังมีเฟรมอยู่ นะครับ เราสามารถทำการเซตขนาดของตัวเฟรมให้เล็กลง ยกตัวอย่างเช่น เราอยากเซตให้ตัวเฟรมเหลือสัก อ่าหนึ่งเซนอย่างเงี้ยฮะ ก็สามารถเซตระยะอะไรต่างๆลงไปได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีในหลายๆส่วนนะครับ เราสามารถปรับเซตในหัวข้อพวกนี้ได้นะครับ ว่าให้มันบางลง นะครับ เซตในส่วนต่างๆให้มันบางลงได้ อ่าตามนี้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เปิดดู ขนาดของตัวประตูด้านบนไปด้วยนะครับ จะได้เห็นว่ามันมีการปรับแก้หรือปรับเปลี่ยนตรงไหนนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็จะมีลักษณะของการเซตเรื่อง depth นะครับต่างๆนะครับ ว่าจะให้มันหนาเท่าไหร่นะครับ ตัวเรื่องสไตล์ต่างๆ ก็สามารถทำการเซตได้นะครับ พวกนี้ นะครับเนี่ยอย่างเช่นเราอยากให้มันเป็น gap นะครับ ไม่ได้อยากให้ตัว อ่าอันนี้มันทะลุไปนะครับ ตัวเฟรมมันทะลุมาก็สามารถเซตมันใหม่ได้ นะครับ อันนี้เป็นความหนามันนะครับ ก็ดูจากรูปมันได้นะครับ อันนี้ผมเอาสัก สี่แล้วกันนะฮะ โอเคจุดศูนย์สี่ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็สามารถทำการ เซตการตั้งค่าต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับงานกระจกแล้วก็งาน mullion นะครับ ก็เราอยากได้กระจกหนาเท่าไหร่ หรือว่าอยากได้ mullion มีความกว้างเท่าไหร่ก็สามารถเซตจากในหัวข้อนี้ได้นะครับ ในหัวข้อถัดมานะครับ อันนี้ที่เรากด next ไปมันก็จะเป็นหัวข้อเฟรมนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของตัวเฟรมทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นเฟรมเนี่ยนะครับ ผมจะอันนี้แนะนำว่าถ้าเกิดเราอยากได้เป็นกระจกเปลือยก็ให้ปรับเฟรมให้มันเล็กๆลงนะฮะ อย่างเช่นเอาสักหนึ่งเซนเหมือนกันก็ได้ฮะจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวเฟรมมันก็จะเล็กมากๆเลย นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเอ็นมันนะฮะ ด้านซ้ายด้านขวาอะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวเฟรมของมันนะครับ ถ้าเราไม่ใส่นะครับ ก็เราสามารถเลือกเป็นจอยนะ จอยมันก็จะทำการเชื่อมต่อไปกับผนังนะครับ แต่ในที่นี้แนะนำว่าควรใส่นะฮะ ควรใส่ นะครับ ก็เลือกเป็นแบบ normal ไปนะครับ ก็จะได้ขนาด หนึ่ง มิลเท่ากันนะครับ หัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่อง natural ventilation นะฮะ อันนี้ถ้าเราไม่ได้เลือกเกี่ยวกับเฟรมนะ ก็ไม่ต้องตั้งค่าในหัวข้อนี้นะครับ ก็สามารถมาเซตที่หัวข้อถัดมาได้เลยนะครับ ก็คือ door lift and opening นะครับ ในหัวข้อ door lift and opening เนี่ยนะครับ ตอนนี้ตัว ประตูของเราเนี่ยมันยังมีเฟรมกระจกอยู่นะครับ เรามาทำการเลือกเป็นประตูกระจกเฉยๆนะครับ โดยการเลือกไปที่ อันนี้ก็จะมีตามสไตล์นะครับ ผมเลือกเป็นสไตล์เบอร์ห้าแล้วกัน สังเกตว่าตัวเฟรมมันเนี่ยก็จะหายไปนะครับ จะเป็นกระจก ล้วนๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น ตัวมุมมันนะครับ ที่เอาไว้ใส่พวกข้อต่อในการหมุนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สามารถทำการเซตเกี่ยวกับความกว้างความหนาอะไรเงี้ยได้นะครับ ในแต่ละส่วนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรง bottom นะครับ ด้านล่างตัวนี้นะฮะ อย่างเช่นของอันนี้นะครับ มันหนาขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เซนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะปรับมันลงเหลือสัก หนึ่งเซนเหมือนกันนะฮะ เพื่อให้มันไม่มีตัวด้านล่างนะ แต่ถ้าใครอยากให้มีด้านล่างก็เซตตรงนี้ได้นะครับ ว่าให้มันหนาขึ้นมานะครับ อ่า ประมาณนี้นะ สังเกตว่าด้านล่างมันก็จะหายไปนะครับ ก็ในแต่ละแบบก็จะมีให้เราเซตนะ สังเกตว่าบางอันมันเป็นสีเทาๆอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นการเซตอย่างเช่นตรงกลางอะไรประมาณนี้ฮะ ในกระจกตัวนี้มันไม่มีหรือว่าในหน้าบานตัวนี้ไม่มีมันก็จะถูกปรับเป็นสีเทานะครับ อ่า เดี๋ยวเราเน็กไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันถัดมานะครับมันจะเป็นการใส่พวกมือจับนะครับ เราสามารถทำการเลือกใส่มือจับได้นะครับ มือจับก็จะประกอบไปด้วยทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านในด้านนอกนะครับ ก็ทำการเซตเอานะครับ อ่ะยกตัวอย่างเช่นผมอยากได้มือจับเป็นแบบบาร์เบอร์สองนี่นะฮะ มันก็ทำการใส่ให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เซตให้เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากดีไซน์ให้ไม่เหมือนกันก็สามารถทำการเซตได้นะครับ อันนี้เราเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ อย่างที่บอกมันเป็นด้านในกับด้านนอกนะครับ เพราะนั้นเรากด next ไปอีกอันหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ด้านในกับด้านนอกเหมือนกันนะครับ ก็เซตเอา ว่าเราอยากได้มือจับแบบไหน อ่า แบบนี้นะฮะ ก็เลือกเอา โอเค เมื่อเราทำการตั้งค่าได้เสร็จแล้วนะครับ ก็จริงๆก็มีในหัวข้ออื่นอีกนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน ทู ดี นะครับ ในหัวข้อที่เราต้องตั้งค่าอีกทีหนึ่งก็คือเพื่อทำให้เฟรมเนี่ย ไอ้เฟรมที่มันเป็นโลหะเนี่ย ให้มันกลายเป็นใสๆนะครับ ให้เรามาเลือกที่หัวข้อ อ่า Model Attribute นะครับ ที่เป็นรูปแปรงทาสีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาปรับตรงหัวข้อพวกเฟรม พวก leaf อะไรเงี้ยฮะ ให้มันเป็น อ่า ตัวที่เป็น แอร์ นะครับ ในหัวข้อนี้แนะนำว่าให้เปลี่ยนจากหัวข้อ ทู ดี นะครับ ให้เป็นหัวข้อ ทรี ดี นะครับ จะได้รู้ว่ามันคือการปรับตรงไหนนะครับ อาทิเช่นเรื่องเฟรมนะครับ ตอนนี้มันเขียนว่าเป็น Metal Aluminum ใช่ไหมครับ เราก็ปรับให้มันเป็น Air นะครับ อ่า ประมาณนี้ สังเกตว่าตัวเฟรมมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว leaf นะครับ leaf ถ้าเกิดเราไปลองปรับดูก็ได้นะ อย่างเช่นถ้าผมว่า เอ๊ะ ไม่รู้ว่ามันคือตรงไหนนะ ก็ลองเปลี่ยนสีอะไรดูก่อนได้นะ ก็คือมันคือหัวข้อตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะปรับเป็น อ่า อลูมิเนียม หรือไม่ก็เป็นสแตนเลสแล้วกันฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ในหัวข้ออื่นก็จะเป็นพวกมือจับพวกอะไรต่างๆนะฮะ ก็ลองปรับดูหรือว่าเราอยากปรับกระจกให้มันเป็นสีอื่นนะครับ ก็มาเลือกที่หัวข้อ Leaf Glass นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนสีดู อาทิเช่นผมจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำการปรับให้เป็นสีฟ้า แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Sash Glass นะครับ ก็คือด้านนอกมันนะฮะ ก็เลือกเอานะครับ ว่าอยากได้กระจกสีอะไร อ่า ประมาณนี้นะครับ วิธีการนำไปติดตั้งนะครับ ก็ให้เรากดโอเคนะครับ แล้วก็ลองนำมาใช้งานดูนะครับ อันนี้ผมทำไปก่อนหนึ่งบานแล้วนะฮะ อันนี้อย่างที่บอกนะมันเซตได้หมดนะว่าเราอยากให้ตัวกระจกมันอยู่ติดตั้งอยู่ตรงไหนของตัวผนังนะครับ ก็สามารถทำการเซตได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เราดูในสามมิตินะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าเราก็จะได้ตัวที่เป็นลักษณะของตัว งานที่เป็นบานกระจกต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถทำการปรับแก้ไขขนาดอะไรต่างๆมันได้นะครับ สนใจเรียนตัวโปรแกรม ArchiCAD แบบเต็มรูปแบบ สามารถติดต่อได้ที่เว็บ deti dot co dot th Line at deti หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ